วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้จะโอนเงินก้อนแรกให้กับผู้กลุ่มเปราะบางนะฮะไปเป็นเงินสดทันที กลุ่มที่สองนะครับก็จะแบ่งจ่ายหรือจะรอเงินดิจิตอลทั้งหมดถ้ารอ Blockchain เนี่ยไม่ได้ในปีนี้ ประชาชนไม่สนใจว่าจะใช้เงินที่เป็นเงินดิจิตอลหรือเงินสดแต่เป็นสัญญาที่พรรคเพื่อไทยบอกไว้แล้วว่าจะต้องมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้ากระเป๋า สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับคำถามหลายคนนะที่บอกว่าเรื่องของเงินหมื่นจะมาไหมวันนี้ตอบได้ว่ามาแน่ แต่จะเห็นภาพข้างหลังนะก่อนไปเรื่องเงินหมื่นเนี่ยเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับภาพข้างหลังของท่านเนี่ยที่ชั้นล่างของเนชั่นเรากำลังอยู่ในระหว่างการรับมอบและแพ็คของนะฮะเพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งยังมาบริจาคทั้งสิ่งของและเงินกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ภาคเหนือนะครับน้ำ ท่วมเยอะและก็จะลามมาที่ภาคอีสานนะครับเราในฐานะคนไทยต้องช่วยกันนะครับไปถึงเรื่องเงินหมื่นเงินดิจิตอลเนี่ยครับที่ต้องบอกว่าเลื่อนมาหลายรอบหลายรอบและหลายคนบอกไม่ตรงปก แต่จะเลื่อนหลายรอบหรือไม่หรือไม่ตรงปกอย่างไรก็ตามประชาชนบอกว่าขอให้มาเถอะ มาเถอะรอมานานแล้วรอมาตั้งแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับตั้งแต่เพื่อไทยเขาเปิดตัวนโยบายว่าจะแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปตอนนั้น ทุกคนเลยแล้วบอกว่าราว ห้าสิบห้า ล้านคนและสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีการบอกว่าจะเริ่มทันทีที่เป็นรัฐบาลและเลื่อนไปจนหนึ่งพยและเลื่อนไปหลายครั้งหลายหนล่าสุด คุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่ง สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งมีการลังเลว่าจะเกิดขึ้นไหมแต่ท้ายที่สุดนะครับคำแถลงยืนยันในการประกาศนโยบายของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นนายกต่อจากคุณเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยเหมือนกันยืนยัน แล้วว่าทำแน่และทำทันทีเกิดขึ้นเดือนนี้ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันแล้ว ยี่สิบห้า นี้แจกครั้งแรกคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับพูดในการแถลงนโยบายว่าเป้าหมายนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่ง มาอาจจะต้องทำให้เห็นผลเลยเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทำให้บรรดาเศรษฐกิจต่างๆดีขึ้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่ต้องดูนะครับวัน พรุ่งนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีประชุมนัดแรกหลังจากแถลงนโยบายเสร็จก็จะเอาเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยหรือเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติเฟสแรกเฟสแรกสำหรับใครสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางซึ่งกลุ่มผู้เปราะบางก็โดยความหมายประมาณ สิบสี่จุดห้า หรือ สิบสี่จุดสอง ล้านคนเนี่ย จะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแรกนะฮะกลุ่มที่สองกลุ่มผู้พิการนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุณพิชัยชุณหวชิระประกาศในที่ประชุมรัฐสภาในการแถลงนโยบายนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ไม่เกิน ยี่สิบหก นะฮะแต่คาดว่าจะเป็น ยี่สิบห้า แน่นอนจะโอนเงินก้อนแรกให้กับผู้กลุ่มเปราะบางนะฮะจำนวน หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านบาท เอ่อก็คือประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านคนนะครับไปเป็นเงินสดทันที คำว่าเป็นเงินสดทันทีคือใช้อะไรก็ได้ เพราะเข้าบัญชีทุกคนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า กลุ่มแรกเนี่ยได้ทันทีนะครับกลุ่มที่สองนะครับซึ่งลงทะเบียนไว้ราวๆสามสิบล้านคนอาจจะทับกับกลุ่มแรกด้วยนะก็จะแบ่งจ่ายเป็นสองงวด ตอนนี้กำลังคิด scenario อยู่นะว่าสองงวดดีหรือหนึ่งงวดดี ก็มีกรอบคิดว่าเงินสด ห้าหมื่น มา ห้าพัน ไหมและก็ก้อนที่สองเป็นเงินดิจิตอลหรือจะรอเงินดิจิตอลทั้งหมดให้ Blockchain คิดให้เสร็จสรรพในระบบนะฮะถ้ารอ Blockchain เนี่ยไม่ได้ในปีนี้ต้องรอปีหน้าแต่ถ้าคิดสองรอบนะฮะ ปีนี้จะได้ ห้าพัน ปีหน้าจะได้อีก ห้าพัน ก็ต้องดูนะว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรในการเคาะเฟสสองเฟสแรกเคาะแล้วนะครับโดยที่คุณพิชัยชุณหวชิระนะครับก็บอกว่าเฟสสองเนี่ยนะครับก็จะเดินหน้าต่อแต่จะต้องไปดูอีกทีหลักเกณฑ์ในการที่จะบอกนะถ้าถ้าเงินดิจิตอลจริงๆโดยไม่โอนเงินสดเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในการใช้จ่ายแต่เป็นเป็นเงินสดเนี่ยไม่มีเงื่อนไขเลยเอาไปใช้หนี้ก็ได้เอาไปซื้อสลากออมสินซื้อสลากหรือไปทำอย่างอื่นได้หมดไม่มีเงื่อนเพดานหรือเงื่อนไขแล้วนะครับในการไทม์ไลน์ที่จะโอนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ สิบสี่จุดสอง ล้านคนจะโอนเงินวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ก็แปลว่าอีกสองอาทิตย์เนี่ยได้เงินละนะครับงบประมาณที่ใช้ หนึ่งจุดสอง แสน หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านนะครับส่วนที่สองนะครับก็อย่าบอกอีกสามสิบล้านคนแต่อาจจะไม่ถึงนะอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเนี่ยมันลงทะเบียนทับกันก็เขาบอกว่าจะต้องพิจารณาเงื่อนไขความพร้อมงบประมาณซึ่งต้องใช้งบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปลว่าต้องไปดูหลังเดือนตุลาคมฮะ ที่จะอนุมัติได้ว่าเอาไปทำอะไร อย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องไปดูนะฮะว่านโยบายเรื่องของเงินหนึ่งล้านบาทที่เขากำหนดไว้ว่าตอนนี้จะใช้งบประมาณประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านจะมาจากอะไรบ้างทบทวนกันอีกทีมาจากงบประมาณ ค้างจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยราว สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านเป็นงบกลางนะฮะอันนี้คืองบกลางที่มีอยู่เดิมส่วนงบเพิ่มเติมที่มีการขอใหม่นะเป็นงบเพิ่มเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านซึ่งประกาศใช้ในงบประมาณเพิ่มรายจ่ายเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะไปรวมมันถึงได้แสนหนึ่งแสนสี่หมื่นล้านบาทนะครับก็จะใช้ทันทีและงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับก็จะใช้อีกส่วนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งถ้าไม่พอจะต้องไปกู้ยืมเงินจากธกสนะบางคนบอกว่าไม่ใช่กู้ยืมเงินเป็นเอาเงินมาก่อนแล้วไปใช้คืนมันก็คือการกู้นะ ประชาชน ไม่สนใจ ว่าเงินจะมาจากไหนประชาชนไม่สนใจว่ารูปแบบเนี่ยนะครับจะมาอย่างไรหรือใช้เงินที่ไหนมาและจะใช้เงินที่เป็นเงินดิจิตอลหรือเงินสดแต่ขอให้เข้า ในนี้เลยครับ ในกระเป๋าเงินเขา หนึ่งหมื่น บาท เพราะ เขารู้สึกว่าได้มีเงินเติมและเป็นสัญญาที่พรรคเพื่อไทยบอกไว้แล้วว่าจะต้องมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้ากระเป๋าและ รัฐบาลก็มั่นใจว่าการที่เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปกระตุ้นคนราว สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคนนี้จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจ เติบโตได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั่นหมายความว่าถ้าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยรัฐบาลบอกว่า จะเติบโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามจุดห้า หรือว่ามีการลดการเติบโตทางเศรษฐกิจเหลือ สองจุดห้า ก็จะเป็นร้อยละสามนั่นแปลว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสสี่จะกระตุ้นได้ดีขึ้นประชาชนมีเงินจับจ่ายใช้สอย ฝ่ายค้าน ในการประชุมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายรัฐบาลก็จะเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยครับก็ไม่กล้าที่จะคัดค้านมากเพียงอาจจะบอกว่าไม่ตรงปกเท่านั้นเองนั่นคือคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลนะครับ ก็ออกมาอภิปรายว่าเนี่ยมันเลื่อนมาหลายครั้งรูปแบบหลายรูปแบบสุดท้ายเนี่ยนะเงินดิจิตอลไม่ตรงปก ไม่ตรงปกคือมันไม่ใช่ดิจิตอลจริงเป็นเงินสดบางส่วนหรือเป็นเงินสดทั้งหมดแต่อย่างที่บอกนะครับมันก็ได้แค่ติติง สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านบอก happy แล้ว มา หนึ่งหมื่น บาทแปลว่าถ้าได้ หนึ่งหมื่น บาทและโอนเข้ากระเป๋าคนได้ทันทีเนี่ยฮะนโยบายข้อแรกของพรรคเพื่อไทยทำสำเร็จ ทำสำเร็จนะฮะก็จะเหลือนโยบายอีกสองข้อ ที่ชาวบ้านรอ นั่นก็คือค่าจ้างหกร้อยบาทซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าหนึ่งตุลาคมสี่ร้อยบาทมาแน่ทั่วประเทศ ขณะที่จะเป็นหกร้อยบาทได้หรือไม่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้องดูกันอีกทีหนึ่งส่วนค่าเงินเดือนนะครับข้าราชการเนี่ยครับจะขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทได้หรือไม่ตอนนี้ก็ตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาเริ่มมีการขึ้น step แรกจะขึ้น step สองในสองปีได้ไหมแต่ ทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งเรื่องเงินเดือนค่าจ้างจะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจหรือไม่จะทำให้คนไม่กล้าลงทุนหรือไม่ก็เป็นอีก step หนึ่งที่รัฐบาลต้องคิดเพราะนักลงทุนจะหนีไหมเพราะค่าจ้างสูง อันนี้ก็ต้องไปสังเคราะห์กันอีกทีแต่ถ้าไม่ทำก็มีปัญหาอีกว่าเฮ้ยไม่ทำตามนโยบายพอไม่ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนเนี่ยโอกาสในการเลือกตั้งข้างหน้าพรรคเพื่อไทยก็จะมีโอกาสน้อยแต่ถ้าทำได้หมดทั้งสามเรื่องนะครับทั้งสามเรื่องเรื่องของเงินดิจิตอลซึ่งเข้าใจว่าทำได้แล้ว และก็เรื่องของค่าแรงเรื่องของเงินเงินเดือนข้าราชการทำได้แล้ว ก็จะมีโอกาสที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับจะไปประกาศตอนหาเสียงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าอยู่ครบนะ ว่าเราทำได้มีโอกาสสูงในเรื่อง บัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาทุกที่เขาเริ่มทำแล้วแปลว่านโยบายนี้ทำได้ก็เหลืออย่างที่บอกนะฮะอีกสองเรื่องเท่านั้นเอง ต้องจับตาดูในระยะเวลาที่เหลือไม่ถึงสามปีทำได้ไหมต้องติดตามกันต่อแต่อย่างน้อยที่สุดเงินดิจิตอลที่เลื่อนมาหลายรอบหลายรอบเนี่ยนะครับวันนี้เกิดขึ้นแน่ นี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ